โอ้โห
เอามาเอามาเอามานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เลยครับโอ้โห เอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้โห กินแล้วกินแล้ว โอ้โห ไอ้ยาหนึ่งแต้มมาแล้วครับพี่น้องเย้เชียม อ๋อสวัสดีครับวันนี้ สิมาตกปลาอยู่สวนครับยามมื้อแลง เดี๋ยวสิได้ปลายังติดตามเบิ่งได้ครับเด้อ นี่แน่ในสวนเฮานี่แน่ เดี๋ยวนี่จะไปหยอดเบ็ดขวดไว้ก่อนจักสองหลังเห็นปลามัน บ่อนอยู่ ล็อกนี่ ปุ๊บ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 โอ้ย อ้าวครับเดี๋ยวสิมาหยอดไว้จักสองหลัง เห็นมันบ่อนหลายครับตรงนี้ เมื่อก่อนเห็ดเบ็ดเฮาขาดปุดเลยโตใหญ่ครับ นี่มองนี่ล่ะ อุ้ยลูกคอกมันแตกยาบๆเลยเอ้า โอ้ลูกคอกมันแตกยาบๆเอ้า ใช่วะนี่ ลูกคอกปลาคอได้นี่ พุ่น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  แตกวุ่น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 นี่เอ้า สองล็อกนี่ป่าซุ่มคักเด้ เอาตะกี้เห็นแลนวุ่นอยู่มองนี่เอ้า เสร็จแน่เอ้านี่แลนพวดเด้อุ้ย อันนี้ปลามันเข้ามาตามคลองธรรมชาติเลยครับนี่เขามันอยู่ในสวน มีทุกปลาครับ มีทุกปลายังวะ เมื่อนั้นเบ็ดขาดสงสัยจะเป็นเอียน เอาเดี๋ยวเอาเบ็ดมาซิดก่อนนะปลาหลายแท้
แม่
จ๋า
ไปดูนาฬิกากี่โมงแล้ว
หนูไปไม่ได้
ทำไม
หนูเลิกอยู่นะ
อ้าวลงไปทำไมนะ
หกโมงแล้วมั้ง
อีกส่องดูก่อนส่งส่องส่องเห็นป่ะไปถามพี่ก็ได้น่ะพี่อยู่ข้างใน เอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้โห กินแล้วกินแล้ว โอ้โห ไอ้ยาหนึ่งแต้มมาละครับพี่น้องเย้เชียม เอาถือแล้วหลังนี่ แนบแนบดึงแล้วดึงแล้ว ลองมึงดู ว้ายกินเนี้ยกินเนี้ย เอาไหมเอาไหม เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับ โอ้ยลอยกินเนื้อกันอีกแล้วว่ะ
ได้ไหมอ่ะ หนูตักน้ำใส่
เฮ้ยเฮ้ยดึงดึงนะดึงนะดึงนะหลังนี้ โอ้โห
โอ้โห
ได้อีกแล้วอุ้ยเอ้า
ดิ้น
หลุดเลย นี่แผนกเตรียมที่ตักมาแล้วเอาไว้ตักปลาใช่ไหม
ใช่
นี่ จะได้ไม่หลุดใช่ป่ะ เดี๋ยวรอก่อนดิรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
อีฮี เค
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
รอแค่
อ้าว
รอเล่น
หลุดเฉยเลยโอ้ ไม่ทันวะ
ตักเลยนะ กอไม้ไผ่
เพิ่งตักดิยังไม่กินเลย
มันต้องมีเหยื่อล่ออ่ะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้โห
เอามาเอามาเอามานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหลุดไหม ไม่หลุดแล้วอย่างนี้ โอ้โห อีกแล้วครับโอ้โห ว้าเหยื่อหมดแล้ว หลักครับพี่น้องอุ้ย จะทันไหม นี่เหยื่อนี่ อันนี้เหยื่ออะไร เอาได้แล้วครับมาแล้วอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห อ้ายมืดมืดคำคำไป ชิวชิวชิว ไปยังนี่ อ๋อ นี่ปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับรอบชุดท้ายติดเบ็ดมาแล้วโอ้โห บ่ได้ไปทายน้ำถือมาก่อนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปครับ ได้